เฟืองทุกตัวมีความหมาย การเป็นเฟืองไม่ใช่แค่หมุนเป็นพอ แต่ความแม่นยำและคงทนนั้นบ่งบอกถึงคุณภาพของกลไก คุณภาพที่ส่งผลต่อความเชื่อมั่น ความมั่นใจในการขับเคลื่อนองค์กร โดยเฉพาะอย่างยิ่งกองทัพเรือ องค์กรที่ทำหน้าที่ป้องกันประเทศ และรักษาผลประโยชน์ของชาติ เฟืองทุกตัวมีความหมายสำคัญ โรงเรียนพันจ่า คือการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ นอกจากความรู้ที่ได้รับแล้ว การเสริมสร้างทัศนคติ ความเข้าใจในกองทัพเรือของเรา มีส่วนที่จะทำให้ผู้ที่จะผ่านโรงเรียนนี้ทุกนาย เป็นบุคลากรที่ทำให้การปฏิบัติเป็นไปอย่างคุณภาพ และทำให้การบริหารจัดการทั้งปวงสัมฤทธิ์ผล เพราะพวกเราทุกคน คือส่วนสำคัญของกองทัพเรือ และเรื่องราวความเป็นไปต่างๆของกองทัพเรือ คือสภาวะแวดล้อมที่เป็นปัจจัยที่มีผลต่อการก้าวเดินของพวกเรา ตลอดเส้นทางที่ท่านกำลังจะก้าวเดิน นับตั้งแต่ต้นปีงบประมาณที่ผ่านมา กองทัพเรือยังคงมีการสานต่องานด้านต่างๆอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าเราต้องผ่านมรสุมหลายประการ เช่น ข้อมูลข่าวสารที่สร้างความคลาดเคลื่อนสับสนของกองทัพเรือให้แก่พี่น้องประชาชน จนกระทบต่อการพัฒนากำลังรบ และภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่ปรากฏออกมามีผลกระทบอย่างเป็นรูปธรรม คือการระบาดของโควิด -19
อาคารละ 80 เตียง
และในที่สุด พลังสามัคคี พลังราชนาวี คำขวัญนนี้ที่พลเรือเอกชาติชายศรีวรขาน ผู้บัญชาการทหารเรือมอบให้แก่กำลังพลของกองทัพเรือ ก็สามารถสร้างพลังในการรับมือกับเรื่องต่างๆที่ถาโถมเข้ามาได้เป็นอย่างดี ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่เราต้องการพลัง พลังที่จะรับมือกับวิกฤตและความยากลำบากที่เกิดขึ้น ทั้งนี้ผู้นำกองทัพเรือก็ได้ปฏิบัติตามแนวคิดดังกล่าวด้วยตัวเอง ภาพของผู้บัญชาการทหารเรือที่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับกำลังพลอย่างเคียงบ่าเคียงไหล่เป็นที่ประจักษ์แก่พวกเรา รวมถึงนโยบายสำคัญที่ผู้บัญชาการทหารเรือได้ให้ไว้เมื่อต้นปีงบประมาณที่ผ่านมา เมื่อได้ปฏิบัติให้สำเร็จตามเป้าหมาย ก็จะทำให้กองทัพเรือเราผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ด้วยดี และเกิดการพัฒนาอย่างแน่นอน จะเห็นได้ว่ากองทัพเรือยังคงต้องเดินหน้าด้วยความจำเป็นในการพัฒนาหลายด้านไปในเวลาเดียวกัน การพัฒนากำลังรบในมิติที่ขาดอยู่ การฝึกขนาดใหญ่ที่จะต้องมีการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยให้เกิดความชำนาญ การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่ต้องเกิดขึ้นและต้องสำเร็จ การรับมือกับวิกฤตของประเทศที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ซึ่งเราจะต้องรับมือกับผลกระทบที่เกิดขึ้นกับกองทัพเรือเองโดยตรงด้วย การมีส่วนสำคัญในการช่วยเหลือประชาชนเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นับแต่ต้นปีงบประมาณ ถือได้ว่าพวกเราทุกคนมีส่วนร่วมตั้งแต่ในระดับการปฏิบัติจนถึงระดับยุทธศาสตร์ ตลอดชีวิตการทำหน้าที่ในกองทัพเรือของพวกเรา เชื่อได้ว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งคือสิ่งที่ไม่เคยคิดไว้ก่อนล่วงหน้า ว่าจะได้มีโอกาสทำหน้าที่เหล่านั้น และก็คงไม่น้อยที่เห็นว่ายังมีสิ่งที่ต้องแก้ไข พัฒนา และเดินหน้าต่อไป การเปลี่ยนแปลงคือส่วนหนึ่งในการพัฒนา การคงไว้คือคุณค่าที่มีอยู่ในตัวตน ด้วยกองทัพเรือคือองค์กรที่ต้องได้รับการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นไปตามเทคโนโลยีและภัยคุกคามต่างๆที่เกิดขึ้นจริง รวมทั้งการที่กองทัพเรือเป็นกองทัพที่มีเกียรติภูมิ พี่น้องประชาชนมีความภาคภูมิใจ หากเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้ ก็อาจกล่าวได้ว่า การนำพากองทัพเรือภายใต้การมีส่วนร่วมของพวกเรานั้นมีหนทางที่มองเห็น และในท้ายที่สุด เฟืองทุกตัวก็จะได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ นำพากองทัพเรือของเราสู่เป้าหมายได้อย่างมั่นใจ พวกท่านกำลังจะก้าวเดินออกมาเป็นส่วนสำคัญของผู้นำทุกระดับ เป็นส่วนสำคัญของหน่วยงาน เป็นส่วนสำคัญในการผลักดันกองทัพเรือของเราให้บรรลุเป้าหมายในทุกภารกิจ ด้วยคุณภาพของพวกเราทุกคนที่ผ่านการเรียนรู้อย่างตั้งใจ ณ โรงเรียนพันจ่าแห่งนี้